สวัสดีครับ จากสวนกัปตันพันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูต้นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่ปลูกไว้ข้างบ้าน ปลูกไว้ในวงบ่อนะครับ เอาไว้ทาน นะครับ อายุนี่ก็น่าจะ เกือบปีแล้วล่ะครับเนี่ย ครับ ติดผลชุดแรก นะครับ ต้นเขาก็ ไอ้นั่นอยู่นะครับ ต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ติดลูกเป็น10ลูกเลยล่ะ นะครับ ก็ลูกโตๆทั้งนั้น นะครับ นี่นะครับ ใช้ถุงห่อ นะครับ ผมใช้ถุงห่อแล้วก็ เอาไอ้นั่นห่อทับอีกทีหนึ่ง กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ต้องเป็น2ชั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เก็บได้แล้วสีออกแดงแล้วครับ นี่ นะครับ ลูกใหญ่อยู่นะครับ ไม่ใช่ลูกเล็กนะครับ ลูกใหญ่ใช้ได้อยู่ ประมาณ3ลูกนี้ก็น่าจะได้โลกว่านะครับ ไหนการ์ตูนมาดูดิลูก การ์ตูนมายืนเทียบดิ เอาอย่าบังการ์ตูนอย่าบังอย่าบังฝรั่งลูก นี่ครับเจ้าของสวนพรีเซนเตอร์ตัวน้อย ไหนน้องอยู่ไหนน้องมา
มาอยู่พี่ อยู่พี่มา อยู่พี่
นี่ครับเจ้าของสวน
มาพี่
กัปตันเก็บฝรั่งลูกอยู่ไหนฝรั่ง กัปตันฝรั่งอยู่ไหนลูก กัปตัน <laughs> เจ้าของสวนเพิ่งตื่นนะครับ งงมาก นะครับ ที่แปลงใหญ่ผมกำลัง ห่อนะครับประมาณ500กว่าต้นนะครับกำลังเริ่มห่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นะครับ อุ้ย ครับ กินไหมลูก กัปตันกินไหมลูก กินไหมครับ
มาหาพี่ มาหาพี่
เดี๋ยวปีนี้จะเร่งขยาย ต้นพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้กระจาย ออกไปให้ ประชาชนทั่วไปได้ซื้อในราคาที่ย่อมเยาลงมานะครับ จะได้ปลูกกัน <laughs> น้ำเข้าตา <laughs> น้ำฝนนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืน ดูครับ ดูความพยายามเขาจะเอายังไง เก็บได้ไหมลูก กัปตันเก็บได้ไหมครับ เก็บได้ไหมครับ เดี๋ยว <laughs> <laughs>